เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ เก้า มิถุนายน เรามาเริ่มที่เรื่องการเทคโอเวอร์สโมสรกันก่อนนะครับกับรายงานของทาง Manchester Evening News โดยจากรายงานนะครับที่ออกมาระบุว่าตอนนี้ตระกูลเกรเซอร์ยังคงคุยเชิงลึกกับทั้งเซอร์จิมแรดคลิฟและก็ชิคจัสซิมครับถึงการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ดทุกอย่างนั้นยังคงสามารถเป็นไปได้ทั้งหมดครับทั้งขายและก็ไม่ขายสโมสรรวมถึงถ้าหากว่าขายนะครับก็เข้าใจว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟนะยังเป็นผู้นำครับในข้อเสนอที่ดีกว่าทางชิคจัสซิมและกับวันศุกร์นี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายที่ทางชิคจัสซิมนะต้องการให้ทางเกรเซอร์สร้างความชัดเจนว่าจะขายหรือว่าไม่ขายด้วยครับซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานนะครับว่าตระกูลเกรเซอร์นะตอบกลับไปยังชิคจัสซิมแล้วหรือยังครับเรามาต่อกันที่เรื่องตลาดนักเตะรอบวันของทัพปีศาจแดงกันบ้างนะครับมาที่รายงานแรกครับของทางทอมรอดดี้นักข่าวจากเดอะไทมส์โดยจากรายงานกับเรื่องของเมสันเมาส์นะครับจนถึงตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเชลซียังคงต้องการค่าตัวของเมสันเมาส์ในหลักเจ็ดสิบล้านปอนด์ซึ่งตรงจุดนี้ยังไม่รวม add-on ด้วยนะครับส่วนทางด้านแมนยูไนเต็ดนั้นยังคงยืนยันนะครับว่าต้องการจ่ายแค่ห้าสิบล้านปอนด์เท่านั้นครับข่าวต่อมานะครับกับเรื่องของดิโอโก้คอสตาในวันตัวเก่งจาก เอฟ ซี ปอร์โตโดยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังรวบรวมข้อเสนอครั้งสุดท้ายครับก่อนจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการดึงตัวดิโอโก้คอสตาจาก เอฟ ซี ปอร์โตมาร่วมทีมซึ่งทางปอร์โตนะครับก็พร้อมขายนักเตะและอยากให้ดีลดังกล่าวนี้เสร็จสิ้นก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับมาที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของรีเลโวสื่อดังของโปรตุเกสกับเรื่องของแฮร์รี่เคนโดยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้สอง key man หลักของทัพราชันชุดขาวอย่างคาร์โลอันเชโลติกุนซือและก็ฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรนั้นมีความเห็นต่างกันครับในเรื่องของแฮร์รี่เคนอันเชโลตินั้นต้องการได้ตัวเคนส่วนเปเรสไม่อยากได้เคนมาร่วมทีมครับเนื่องจากมองว่าค่าตัวแพงและอายุนักเตะก็มากแล้วซึ่งกับเรื่องดังกล่าวนะครับก็อาจจะพอเป็นข่าวดีกับทัพปีศาจแดงอยู่บ้างครับในการดึงตัวแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หากว่าไร้คู่แข่งสำคัญอย่างเรอัลมาดริดแล้วส่วนดีลของราสมุสฮอยลุนกองหน้าดาวรุ่งจากอาตาลันตานะครับที่มีข่าวลือร่วมกับทัพปีศาจแดงนั้นทางรีเลโวก็เสริมไปว่าดีลนี้น่าจะขึ้นอยู่กับดีลของแฮร์รี่เคนครับซึ่งหากว่าทัพปีศาจแดงสามารถปิดดีลกับเคนได้ดีลของราสมุสฮอยลุนก็อาจจะตามมาในราคาที่แมนยูไนเต็ดมองว่าเหมาะสมแต่หากว่าไม่สามารถปิดดีลกับแฮร์รี่เคนได้นะครับกองทัพปีศาจแดงนะก็จะยอมจ่ายตามราคาที่อาตาลันตาเรียกร้องก็คือในหลัก สี่สิบ ล้านปอนด์กับดีลของราสมุสฮอยลุนเลยครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันบ้างซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างดราม่าอย่างมากครับข่าวนี้โดยจากรายงานของ Talksport นะครับได้ออกมาระบุว่าแมนยูไนเต็ดนะครับจำเป็นต้องปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนจะมีการซื้อเซนเตอร์รายใหม่เข้ามาร่วมทีมได้ครับซึ่งตอนนี้มีอยู่สามสโมสรนะครับให้ความสนใจแม็กไกวร์ประกอบไปด้วยสเปอร์แอสตันวิลล่าและก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างไรก็ตาม Talksport ก็ออกมาเผยเพิ่มเติมนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้แฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่มีแผนจะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดครับถึงแม้ว่าเขาจะทราบดีว่าไม่ได้เป็นตัวจริงของทีมก็ตามครับซึ่งกับเรื่องนี้ครับต้องบอกว่ากระทบกับเรื่องการเสริมทัพของทีมอย่างแน่นอนเนื่องจากที่หลายคนทราบนะครับว่าเอริค เทนฮากเนี่ยต้องการได้ตัวคิมมินแจเข้ามาร่วมทีมและด้วยค่าตัวในหลัก สี่สิบ ล้านปอนด์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์นั่นนะครับจะเอาไว้จ่ายเป็นค่าฉีกสัญญาของคิมมินแจซะด้วย ข่าวต่อมาครับยังอยู่กับเรื่องของกองหลังมากันที่เรื่องของวิกตอร์ลินเดเลิฟกันบ้างนะครับวันนี้รายงานของ Sport Bild สื่อดังของเยอรมนีได้ออกมาระบุว่าเอริค เทนฮากได้ปฏิเสธขายวิกตอร์ลินเดเลิฟให้กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังจากได้รับการสอบถามเข้ามานะครับว่าทางกองทัพปีศาจแดงนั้นพร้อมจะปล่อยกองหลังวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้หรือไม่ครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของลิซันโดรมาร์ติเนสที่ได้ออกมาระบุว่าเขามีความสุขมากครับกับการย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้และก็ได้เปิดเผยนะครับว่าเขานั้นรู้สึกปลาบปลื้มมากๆครับหลังจากได้รับความรักจากบรรดาแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดมากมายขนาดนี้ครับโดยลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง เอ็ม ยู ที วี ว่าผมรับรู้ได้ถึงความรักจากบรรดาแฟนบอลของเราได้อย่างจริงจังเลยนะผมยังรู้สึกถึงความรักอันมหาศาลจากพวกเขาที่มีต่อผมด้วยผมชอบความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆมันมีความสำคัญมากๆต่อเกมของเราบางครั้งแรงสนับสนุนเหล่านี้เชื้อไฟเหล่านี้ก็ช่วยให้เรานะคว้าชัยชนะในเกมการแข่งขันได้นะคุณจะเห็นได้เลยว่าสนามแข่งขันในแต่ละเกมของเรานะแทบจะลุกเป็นไฟเลยล่ะนี่คือส่วนหนึ่งของสายสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมระหว่างเรากับบรรดาแฟนบอลผมรู้สึก enjoy มากนะกับการอยู่ที่นี่ผม enjoy กับทุกวันที่นี่อย่างมากเลยล่ะทั้งการซ้อมในห้องแต่งตัวหรือว่าการแข่งขันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยผมกำลัง enjoy กับมันอย่างมากเลยล่ะผมมีความสุขจริงนะที่ได้มาอยู่ที่นี่อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละผม enjoy กับมันมากๆการอยู่ที่นี่ถือเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่สำหรับผมแล้วและผมก็มีความสุขกับมันมากจริงๆผมอยากจะบอกตามตรงนะฟุตบอลคือส่วนสำคัญที่สุดในชีวิตของผมผมมีชีวิตเพื่อฟุตบอลผมรักฟุตบอลอย่างมากผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อมันและก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในบทสัมภาษณ์ก่อนๆนั่นแหละว่าฟุตบอลเนี่ยคือชีวิตคุณต้องสู้เพื่อมันซึ่งผมอยากจะบอกว่าคุณต้องสู้เพื่อสิ่งที่คุณรักอยู่เสมอหากมีใครก็ตามมาแย่งสิ่งที่คุณรักไปจากคุณคุณก็ต้องสู้คุณจะปล่อยให้พวกเขาเหล่านั้นเอาสิ่งที่คุณรักไปได้ง่ายๆไม่ได้หรอกนะ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเบนนี่แมคคาที่หนึ่งในสตาฟโค้ชของทัพปีศาจแดงเรานะครับโดยแมคคาที่นะครับได้ออกมายกย่องดาบิดเดเคอาว่าคือหนึ่งในนายทวารที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วที่เขาเคยเห็นมาในชีวิตนี้พร้อมกับได้เตือนกองทัพปีศาจแดงนะครับว่าหากปล่อยเดเคอาออกจากทีมนี่จะเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงมากๆนอกจากนี้เบนนี่แมคคาที่ก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าตั้งแต่เขาเข้ามารับงานโค้ชให้กับแมนยูไนเต็ดก็รู้สึกพอใจกับผลลัพธ์ของทีมในซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับว่าทีมเนี่ยทำได้ดีพอสมควรเลยครับโดยเบนนี่แมคคาที่นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง เอ็ม ยู ที วี ว่าสำหรับผมนะมองว่าการจะเสียประตูของนายทวารน่ะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ดาบิด ดี เค อาร์ เก็บได้ถึง สิบเจ็ด clean sheet ในลีกเลยนะพร้อมกับคว้ารางวัลถุงมือทองคำให้กับเราได้อีกครั้งซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจอย่างมากหลายคนก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากแค่ไหนดังนั้นผมเข้าใจดีว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีเกมที่แย่อยู่บ้างซึ่งสำหรับดาบิด ดี เค อาร์ นั้นก็มีอยู่เช่นกันแต่ผมยอมรับเลยนะว่าสำหรับเขานะคือคนที่ยอดเยี่ยมอย่างมากสำหรับตำแหน่งนายทวารที่ผมเคยเห็นและก็เคยร่วมงานด้วยความสามารถของเขาเนี่ยมันช่างน่าเหลือเชื่อสุดๆเลยล่ะผมได้มีโอกาสทำงานร่วมกับดาบิด เดเคอาร์ ในทุกวันดังนั้นผมจึงได้เห็นสิ่งต่างๆมากกว่าผู้คนภายนอกนะที่ได้ดูเขาแค่ในวันแข่งเท่านั้นสำหรับนักฟุตบอลนั้นเมื่อมีคนทำผิดพลาดเขาจะโดนวิจารณ์อย่างหนักและก็โดนเหล่ากูรูโถมโจมตีใส่แต่ผมก็รู้ดีนะว่า เด เค อาร์ น่ะคือคนที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนเขาฉลาดมากแค่ไหนและก็เป็นหนึ่งในนายทวารที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วที่ผมเคยเห็นมาด้วย นี่จะถือเป็นเรื่องอาชญากรรมอย่างมากเลยนะหากว่าสุดท้ายแล้วแมนยูไนเต็ดนะต้องเสียนายทวารดีๆแบบดาบิดเดเคอาออกจากทีมไป นอกจากพูดถึงเรื่องของดาบิดเดเคอาแล้วนะครับเบนนี่แม็กคาที่ก็ยังออกมาเล่าถึงประสบการณ์ในการเข้ามารับงานโค้ชให้กับแมนยูไนเต็ดพร้อมกับได้ยอมรับนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอย่างมากกับผลลัพธ์ที่ได้ในซีซั่นนี้ครับโดยเบนนี่แม็กคาที่นะครับได้เล่าต่อว่าผมคิดว่าถ้าเอางานของผมที่เคยเป็นเฮดโค้ชให้กับเคปทาวน์ซิตี้แล้วก็อามาซูลูในซีซั่นเดียวกันนะก็ยังไม่เท่ากับงานที่ผมทำกับแมนยูไนเต็ดหรอกเพราะว่างานที่นี่นะมันแทบจะไม่ได้หยุดยั้งเลยแต่ก่อนที่ผมจะเข้ามารับงานนี้นะผมก็คาดเดาไว้แบบนั้นอยู่แล้วล่ะด้วยระดับของคุณและนักเตะระดับ World Class หลายๆคนที่นี่ที่จะต้องร่วมงานด้วยในแต่ละวันเราเองเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสุดๆเลยนะในแต่ละวันด้วยเจ็ดโมงเช้าบ้าง เจ็ดโมงครึ่งบ้างเราต้องเข้าออฟฟิศไปจัดสรรการซ้อมแล้วตารางการซ้อมส่วนบุคคลและข้อมูลทั้งหมดด้วยหลังจากนั้นบรรดานักเตะก็จะมาถึงสนามซ้อมและคุณก็จะมีเวลาในการพูดคุยกับบรรดานักเตะส่วนตัวบ้างหรืออะไรทำนองนั้นบ้างจากนั้นคุณก็ต้องทำงานในออฟฟิศอย่างไม่ลดละเลยล่ะในหลายๆสิ่งร่วมกับผู้จัดการทีมพอถึงเวลาประมาณหกโมงเย็นคุณก็กลับบ้านหลังจากทำงานมาทั้งวันแล้วสิ่งเหล่านี้แค่งานของการเป็นโค้ชเกมรุกเท่านั้นนะซึ่งผู้จัดการทีมเนี่ยต้องบอกว่ามหาศาลเลยล่ะมันน่าตกใจมากๆแต่ก็นะพอคุณเห็นผลลัพธ์และความก้าวหน้าของทีมว่ามาจุดไหนแล้วคุณก็ไม่แคร์กับความทุ่มเทอย่างหนักที่ทำลงไปแล้วล่ะในหลายชั่วโมงก่อนหน้าความสำเร็จน่ะทำให้คุณรู้สึกคุ้มค่านะเพราะเมื่อคุณเห็นความสำเร็จที่แมนยูไนเต็ดอยู่ในหลายๆที่ที่คุณไปมันก็รู้สึกว้าวได้เลยล่ะซึ่งบางทีเราก็เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวเล็กๆได้เลยนะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม